ทุกคนดูดิครับ ระดับพี่ครับ ไม่จำเป็นต้องเติมเพื่อมาเก็บ login เอาคูปองวันละรอบวันละรอบนะครับ ระดับพี่อ่ะ เอาแค่วันสุดท้ายก็พอแล้ว กดซื้อไปเลย199คูปองก็เอาครับ จากที่ต้องได้499คืนมา คือคนมันเหลือขนาดนี้ครับ มันก็ ชิวๆครับ ไม่ใช่หรอก <laughs> ไม่รู้ว่ามันมา <laughs> มาเติมวันสุดท้ายเอาก็เลยได้แค่199คูปอง แล้วเราก็ได้มาแล้ว โอ้โห สวยจัด เห็นเขาว่า ulti มันจะเปลี่ยนร่างใช่ไหมครับ โอ้โหอย่างนี้ผมชอบเลย ชอบเลย รับเลยครับ ได้กรอบโปรไฟล์ด้วยหรอ ฟรีรางวัลต่อไปนี้ โอเค เสียดายนะครับ ผมเห็นช้าไปนิดนึง จบละ นี่ ซื้อเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาซื้อปุ่มด้วยนะครับ นี่ ซื้อเสร็จแล้วก็ซื้อปุ่มด้วย 69 คูปอง ปึ๊บ เรียบร้อย เปิดเลย โอเค และแล้ว เราก็ได้มาแล้วนะครับ ถึงเวลา ไปลุยแรงดีกว่า ภาวนาแค่ อย่ามีคนแบนส์ก็พอ โอเค ได้แล้ว มาครับ พี่ก็แบบ ไม่ได้รำนานแล้วอะครับ แต่ว่า พอดีพี่มันเก่งอยู่แล้วไงครับ เดี๋ยวพี่จะโชว์สเต็ปรำโหดๆให้ทุกคนดูดีกว่าครับ
เหลืออีก10 วินาที
skin มันอ่านว่าอะไรครับ ชื่อ skin มันนะครับเซโนคอครับเซโนเอ็กโนซีโนผมเรียกเซโนแล้วกัน skin เซโน skin เซโน โอ้ยดาบสวยเลยเนี่ย passive โอ้โหดาบยาวมากโอ้มีเก็บดาบด้วยมีท่าวิ่งใหม่ไม่มี อุ้ยสวยเนี่ยอุ้ยสวยเนี่ย สวยเนี่ยเฮ้ยปุ่มกดยังสวย ดูดิ ปึ๊บเก็บเก็บโอ้โหมันเก็บอะไรนะเหมือนไข่ปะหรือว่าอะไรอ่ะมันเป็นเม็ดอะไรสักอย่างอ่ะอุ้ยเห็นง่ายอยู่นะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปั๊บ หมดปัญหาเก็บดอกพลาดหาดอกไม่เจอ เร็วอยากอันติแล้วอยากเปลี่ยนร่างแล้ว อยากเปลี่ยนร่างแล้ว มาสิ จังหวะนี้เอาละครับ skin เซโนเปลี่ยนร่างโอ้โห มั่วเลยเพิ่งมาก็มั่วเลยครับผมเกินไปไหมปุยมุ้ย อุ้ยแต่ตอนเปลี่ยนร่างนี่มันสวยมากเลยนะเนี่ย มา20 วิ
Are fragile yet
ยังไงต่อครับเอาผมก็รำเอาอยู่ในพุ่มก็รำยังไงเอ่ยผมมาแล้วเพื่อน ล่อมาหน่อย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อุ้ยผมว่าวแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นิดนึง มังกรดีไหมเอาเลยแล้วกันไม่สนลูกใครเอามังกรไม่สนลูกใครเก็บดอกก็ไม่โดน เก็บดอกก็ไม่โดน ไม่สนลูกใคร นี่ไง เปิดมาก็สกอร์ฝั่งเรา 1-3 นะฮะ ขอฟาร์มก่อนนะเพื่อนสักชั่วโมง2 ชั่วโมง โอ้โหเป็นการปาดอกที่สุดยอด ตอนนี้เราก็ออกฟอร์เรนขวานฟาร์มนะผมเน้นถึกและก็รำทั้งวันทั้งคืนทั้งปีทั้งชาติ อัพ โอ้โห รำคลิปยังโหด รำคนอย่างกาก
super creep กำลังถูกส่งออกไป
โหยโนเนียโนเนีย จานเพชรโดดเข้าโดดเข้าจานเพชรโดดเข้าจานเพชรรำเอาเก็บดอกไม่เจอจานเพชรก็รำต่อไม่สนใจโอ้โหว่าวไปหนึ่งที เป็นการรำที่ ทุรนทุรายมากครับผม มาแล้วผมมีจิ้มผมมีจิ้ม โอ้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 ก่อนจะได้จิ้มตายก่อนมั้ง โอ้ย มีไฟมีไฟ เอาดากดีกว่าเพื่อน ไล่มันไปไล่มันไป เอาดากให้ผมเอาดากให้ นิ่งไว้นิ่งไว้ มาผมมาช่วยแล้วเพื่อน ผมมาช่วยแล้ว Florentino คนนี้มาช่วยเพื่อนแล้วมาช่วยเพื่อนแล้วอ๋อ เออทำไมหลอกดอกไม่เล็งให้เลยอ่ะเพื่อน มาเลยช้างโอ้โหจังหวะนี้เก็บดอกที่ว่ที่สุดในโลกใบนี้เก็บดอกที่ว่ที่สุดในโลกใบนี้ ถึงผมจะกากแต่ผมก็พยายามนะครับ กิน
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
โอ้โหเกินไปไหมปุยมุยขนาดลำกรากยังขนาดนี้ โอ้โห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  เกินไปไหมปุยมุย ถ้าสมมติว่าผมรำไม่หลุดนะครับผมว่า น่าจะรอด ไม่ก็แลก โอ้โห มาครับ ทำช็อตใน TikTok กันดีกว่า3-1ตรึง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  ถึงจะลำไม่โดนแต่ก็พยายามนะตรึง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 โอ้ยแรงมากครับผม จังหวะ TikTok ผมโอ้โหแรงมาก TikTok ผม แรงเกิน แรงเกิน TikTok ผมแรงเกิน มาครับมาครับเพื่อนมาแล้วก็สวนสิครับรออะไร เตริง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 โอ้โห
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Enemy onslaught. Double kill.
รำแทงไปหนึ่งดอกรำแทงไปหนึ่งดอกเอาผมตามให้อยู่เพื่อนผมตามให้อยู่ผมตามให้อยู่ผมรำอยู่ผมรำอยู่ผมรำอยู่ ผมรำอยู่โอ้โหนัวเนียนัวเนีย อ๋ออ๋อนัวเนีย นัวเนียนัวเนีย ยังไงต่อไปแล้วจ้าตายไหมโอ้โหไม่ตายอีกนิดเดียวหมายถึงผมเนี่ยอีกนิดเดียว อุ้ยถ้า warp โอ้โหมีเสือ อ๋อเพิ่งเคย warp เนี่ยมีเสือมีมังกรมีอะไรดูใหม่ดิไม่ทันดู โอ้ บ้าบ้าฟันฟันฟัน พูไป แล้วก็ warp โอเค ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะเนี่ย ไปเพื่อนจัดการไปเราขอฟาร์มก่อนละกัน อุ้ยแต่จังหวะมันน่าเล่นเกินอ่ะไม่ฟาร์มแม่งแล้วไปแล้ว ไม่ฟาร์มแม่งแล้ว ผมมาแล้วเพื่อนนัวเนียแน่ นัวเนียนัวเนีย โอ้โหนัวเนีย นัวเนีย ยังไงครับยังไงครับโอ้โหผมทำให้แค่นี้แหละเพื่อน ขอบใจมาก
Repeat, this is Star Reaper Station. Warning Earth.
ยังไงเอ่ยยังไงดี ยังไงดียังไงดี
An ally has been defeated.
โอ้โห เอาสักตัวสิจอยอ่ะเอาสักตัวหนึ่งเอาสักตัวหนึ่งมันมี3ตัวก็กดตีไปแล้วอ่ะทิมสักตัวหนึ่ง
Faith is eternal. Fight until the end of sanity. Humanity exists within human nature.
โอ้โห พลิกหรือเปล่า จะพลิกไหม จะพลิกไหมจะพลิกไหมจะพลิกไหม จะพลิกไหม โอ้โหพลิกครับผมเพื่อนๆหรือเปล่า
You is not what form of life you are, but the choices in your heart.
เฮ้ยสวยเพื่อนโอ้โหสวยมาก เพื่อนสวยมาก ไม่เป็นไรไม่ได้เป็นไรขอแค่ จัดการมันได้ก็พอแล้ว
Evolved into a higher. There's always something eternal worth. An enemy has been defeated. Resisting alienation.
โอ้โหแรงมากแรงมากมันแรงมากมันแรงมาก มันแรงมาก โอ้โหขนาดมั่วเนี่ยชนะยังได้ยังไงก็ไม่รู้โคตรงงเลย ชนะแบบไม่ได้ทำอะไรเลย มาเร็ว skin จริงๆ